ลี Lopez อยู่ไหมครับ
ไงที่วะ
เฮ้ยเอาว่ะลีว่ะลีว่ะ
เอาเอาเอา
ลีอยู่ไหนลีอยู่ไหน
ลี Lopez อยู่ไหม ลี Lopez เชิญ
ลี
ครับเชิญ
มันมันยืนหน้าไม้เหรอมองไม่เห็น
ที่มาทีหลังรบกวนเอ่อ เงียบๆหน่อยนะ
บางคนไม่เห็นไง
โอเค
ครับยืนหน้าไม้แล้วเหรอครับอ่าโอเคครับถ้ายืนหน้าไม้ โอเคครับร้องได้เลยครับ เอ่อใครเป็นตำรวจบอกให้ปิดวอหน่อยครับ ปิดวอปิดวอ
มาว่ะ
เต็มแป๊บนึง เปิดเลย
อยู่ในทุกช่วง
โอ้ย ไอ้ฟาน
อยู่ในทุกคราที่เธอ เหงาใจ
เฮีย
เป็นเพื่อนคอย
เวอร์
ทุกอย่างเมื่อเธอหวั่นไหวไม่เคยจะไปไหนไกลเกินเอื้อมมือ
เฮีย
อยู่ในทุกวันเดิมๆไม่เคยได้เพิ่มเติมอะไรไปกว่านี้แค่ได้อยู่คอยมอบความรู้สึก
คนที่เงาคนนี้พี่สมิธฮะ ถ้าคนร้องเพลงพอก็ไม่บอก
ได้เท่านี้ ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ
เชี่ย
จะเก็บแผลได้รักเธอ ฉันจะเยียวยาให้ จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกัน แค่ได้ดูแลตอนเธอเอา ซบลงตรงนี้ข้างข้างฉัน
เฮียแม่ง
แต่เธอไม่ต้องฝืนอีกต่อไป เธอจะไม่เดินไม่ไหว หลับลงตรงนี้ฉันจะจากไป ไหนไกล
เย็ด ท่อนนี้คือสุดจริง
ขอแค่เธอหายดี
ไป ว่า ฮัลโหลที่ร้อง เพลงมาเลย
กันนะครับ
ร้องเพลงร้องเพลงมามาไม่
ขอแค่เธอหายดี
ดี
เชิญครับคุณลี
โอ้
เป็นผัวผมเหอะ เป็นเป็นผัวผมเหอะ จริง
ครับกี่ลูกครับ
ผัวผัวผมครับเขาคือผัวผม เขาคือผัวผม ผัวผมครับผัวผม
ครับเนี่ย
ไม่ได้ขอสี
ว่าไม่คือนะไม่คือครับ
บ้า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 เพลงเต่างอยนะครับเพลงเต่างอยนะครับ
เอาสีนะ
เรื่องเลยอ่ะเต่างอย
ต้องจุนหรือเปล่า
ขอลุงพลหน่อยครับ
โอเคครับผมโอเคครับโอเคครับโอเคครับอ่ะคุณกรรมการครับอีกท่าน
เยี่ยสุด
หนึ่งไปไหน
ห้าผ่านห้าผ่านค่ะไม่เห็นตัวค่ะ
ห้าผ่านโอเคครับคุณได้เอ่อคุณได้ห้าผ่านนะครับคุณลี Lopez นะครับคุณได้ห้าผ่านนะจำจำจำอ่านตัวเองไว้ให้ดีนะครับ
อานอตอานอตมาเลย
ช็อปไปร้องเหรอช็อป
อานอตมาเลยอานอตมาเลยอานอตมาเลย
อ๋อ
อานอตมาเลย
หน่อยช็อป
พี่ช็อปพี่ช็อปพี่ช็อป
ช็อปไปเอาหน่อยเอาช็อป
ครับยังก่อน
โอเคแนะนำตัวด้วยอานอต
บอกบอกชื่อด้วยนะครับ
อานอตปิดหูร้องเพลงเลย
ไปดูร้องเพลงเลยน้อง
สวัสดีครับ
ครับดีครับเชิญเลยครับคุณอานอต
สักกะติ๊ก
กระตินกระติน กระติน กระติน
อานอตดูตื่นเต้นนะ ทำไมอานอตดูตื่นเต้นนะครับ
มีจริงหรือ
เจ็ดเชี่ย
ได้พบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง เขารักเห็นเดินผ่านมาไม่รู้จัก ไม่ทักไม่ทาย ไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน
แต่งเลยเหรอ
ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่าย ได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยาย หนังสือนิทาน เพลงรักแสนหวาน
เออเลี้ยงได้รวยเลยเหรอ
กับความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน เรากับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอ ทันใด รักแรกพบ
สวัสดีครับ
แท้จริงเป็นอย่างไร
เชฟ
เพราะเธอใช่หรือไม่
ภูมิใจน้องๆไวสัตว์
ใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง มีเหตุผล กว่าจะรักใครสักคนไม่ง่าย ได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ ว่าเขา เป็นใคร มาถึงเมื่อไร ไม่มีทางจะเข้าใจมันได้เลย โอ้
เชี่ยแม่งสุดจริงสุดแบบสุดเลย
F F C อ่ะมานี่มานี่เอา
วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน เราก็โดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอ ทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่
เอาเฮ้ยอย่าตีนกูไหมอะเฮ้ย
ต่างจากไอ้ที่ฉันเป็น
ขนลุกว่ะ
จากวันนั้น หัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจริง
แต่เสียงมันกระตุกเนาะ มันแบบมันกระตุกอะถ้าไม่กระตุกนะโคตรเฟี้ยวเลยแบบ เข้าใจประเทศแหละ
โอ้โห
เฮ้ยตบมือให้เลยน้องสุดยอด สุดจริงสุดจริง
กรรมการกี่ผ่านครับกรรมการกี่ผ่านครับ สามผ่านสี่ผ่าน ห้าผ่านโอเคครับ
สุดยอดครับน้อง
โคผัวมากเลยค่ะ
ไดโนก็ลองพอนะ
เออ ไดโนสู้
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร
ๆดูดิดูไดโนร้องดิ
เพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป
เชี่ยไดโนร้องอย่างเพราะเลย
ถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตา มันเกิดคำถามมากมายฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่
สวัสดีครับน้องฟ้า
รัก ใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปหรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอจะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
เช
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมี ให้ กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอจะคิดยังไงกับฉันช่วยบอก ฉันที
อยากจีบไดโนเลยเฮ้ยเจ๊เกินไปเอาเปล่า เนี่ย
ลองพอเว้ย
เออร้องพอมากอ่ะ
แต่ว่าดวงดีอะไรไอ้เหี้ย
เข้ามา baby baby ถ้าเราเข้ากันได้นะคงได้แบบว่าเธอไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่า
เช
มันเป็นคนไม่ดี
เหี้ย
แต่มันก็คงจะดีจะมีเธอคงจะดีจะมีเธอ baby Boy I need you วันวันผม
มีอยู่มาเองว่ะไอ้สัตว์
เป็นพระเอกละครนะว่าผู้ชายคนนี้กลายเป็นเธอ โอเค we need to have a life เธอบอกไปเที่ยวได้ไหม But I get what tonight แล้วเธอจะว่ายังไง Sip sipping smoking smoking rolling rolling and I'm rolling และชาแบบไรเขาจะบอกว่าพอแล้วผู้ชายแบบนี้ไม่เอาแล้วแค่นั้นไปแต่เขาก็ว่าไม่ไปไม่ทันจะพอแล้วโอเค baby จะใจเย็นๆก่อนให้ฉันพิสูจน์ตัวเองคืนนี้ฉันจะรีบกลับมาไม่อยู่ด้วยกันแล้วก็รีบเข้านอนสงสัย baby จะคงต้องรอก่อน แต่ไม่เกินตีหนึ่งตีสองมองนาฬิกาอีกทีก็ตีห้าไอ้เฮชให้ก็ได้หาแล้วโทรมาบอกว่าพัง เข้ามา baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ ไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไร เธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีจะมีเธอ Baby girl you want any time วันวันผมเขียนแต่ก่อนไม่เป็นพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ
กูว่ากรรมการฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
โอเคครับกรรมการว่าไงครับ
พี่หลามหน้าแก่อะ
น้อย
เออ
น้อยแน่เลย
ได้ไหมครับ
ตรง
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ชิวๆไปชิว
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกการบ่นว่าห่มผ้าให้หน้าหนาวเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วหนอ เวลา คิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้อง
เชฟ
ส่วนเธอนั้นฉันนั้นขอ
ไอ้ครับนี่ครับ
ฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที อากาศเริ่มเปลี่ยน
ใช่ครับพี่ดิวสุดกว่าครับ
คิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้ว
ไอโบสมิธร้องว่ากรรมการโกงฮะ
คิดถึง
ร้องว่ากรรมการโกงอะไรวะ
กี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอน ฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอที กี่วันแล้วหนอ เวลา คิดถึงทุกคราน้ำตาคลอ กี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันบอกจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
เด็กมันร้องไปเรื่อยครับตอนเด็ก แต่พี่ดิวว่าได้ได้อยู่แล้ว
ช่วยดูแลเธอ ที
ปล่อยไปเถอะครับ เด็กน้อยอ่ะ
สวยครับ กรรมการว่าไงครับคน
สี่สิบแปดครับ